สวัสดีค่ะ พี่ตีนะคะจากเพจที่ดินสวยทำเลทองแบ่งขายค่ะวันนี้พี่ตีพามาดูที่ดินแปลงสวยแปลงพรีเมียมเลยนะคะอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองค่ะตรงนี้เรียกว่าบ้านสวนคลอง10นะคะตรงนี้นะคะ ประปาไฟฟ้าสาธารณูปโภคครบครันมากเลยนะคะที่ดินเราถมแล้วพร้อมสร้างบ้านนะคะเริ่มต้นที่ 62.5 ตารางวานะคะถึง150 ตารางวานะคะราคาเริ่มต้นที่ตารางวาละ 12,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ พร้อมสร้างบ้านค่ะนะคะตรงนี้ถนนคอนกรีตหน้าแปลงกว้าง 12 เมตรนะคะ อยู่ใกล้กับอำเภอหนองเสือนะคะการไฟฟ้าหนองเสือโรงเรียนธนาคารโรงพยาบาล ทุกสิ่งทุกอย่างรวมอยู่ที่หนองเสือคลอง10นะคะตรงนี้นะคะหาของกินก็ง่ายค่ะตลาดเจริญกันเปิดตรงนี้ถึง 5 ทุ่มนะคะสามารถที่จะเป็นเส้นทางสัญจรออกหนองแคสระบุรีได้ด้วยค่ะความกว้างคือ 12 เมตรนะคะถนนคอนกรีตนะคะออกไปนี่ก็ประมาณ 1 กิโลนะคะเห็นรถวิ่งไวๆอยู่นู้นนะคะก็คือถนนเลียบคลอง10นะคะเลี้ยวซ้ายไปด้านนี้ก็คือถนนรังสิตนครนายกค่ะ5 กิโลเท่านั้นเองค่ะ เลี้ยวขวาออกหนองแคนะคะตรงนี้เจริญมากๆเลยนะคะใครที่ต้องการจะมีที่ดิน แบบนี้นะคะพร้อมอยู่ติดต่อมาที่พี่ตี 089-019-0880 นะคะแล้วโทรมานะคะเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ